นี่จะมาพูดอะไรให้ฟัง คือ พอดีว่า เราอะ มีเลขอยู่ ไม่กี่ ไม่กี่อันนะที่เราเชื่อว่ามันจะออก แต่ เนี่ย เลข นี้ของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าห้าแปด มันออกแปด หกสี่เลขเด่นคือหกเลขเด่น ถ้าวิ่งก็ถูกตลอดเลยแหละ มีงวดที่ สิบหกกุมภา หนึ่งมีนาก็เข้าแต่วันที่สิบหกมีนา มันไม่เข้ามันออกหนึ่งห้าหนึ่ง และทีนี้ งวดวันที่หนึ่งเมษา ก็เข้า เจ็ดศูนย์สี่ ถ้า ซื้อสามตัวโต๊ดก็ถูก ถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามเราแล้วกันเดี๋ยวเราจะลองหาให้ของขุมทรัพย์เหนือเมฆ ก็ไม่เข้างวดหนึ่งก็คืองวดวันที่สิบหกมีนา แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไหม เดี๋ยวจะลองติดตามให้